อาหารตามโรงทานสนับสนุน ชื่นอกชื่นใจก็ไม่ได้ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพื่อทราบ เปิดได้สองช่วงนะครับแปดโมง หลังจากนั้นก็ชะลอหน่อย จนถึงเวลา เอ่อหลังจากที่ถวาย กฐินเรียบร้อยแล้วนะครับประชาสัมพันธ์เพื่อทราบลอตเตอรี่นะครับลอตเตอรี่ คนอยู่ที่ไหนเราก็ไปขายที่นั่นแหละแต่เพื่อความเหมาะสมขอให้อยู่เป็นจุด จุดอนุญาตคือตรงซุ้มประตูนะครับจุดอนุญาตลอตเตอรี่
ไหน เอาปากกามาจากดาม
ไม่อนุญาตให้เข้ามาด้านในนะครับ
เอามาให้หนูหน่อย
เราไม่ได้รังเกียจเราไม่ได้อะไรแต่เพื่อความเหมาะสม นะเพื่อความเหมาะสมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในตอนนี้
ลงทานอะไรก็
เอาสมุนไพรของแม่ชี
เอ๋ อาหารตามสั่ง
เป็นสมุนไพรชั้นหนึ่งนะครับหลวงตามาทุกครั้งก็จะซื้อกลับ
เอาป้ายมาเองหรือเปล่าหรือว่ามี
วัดใหม่สามแผ่นดินโอ้
ไป ลูกศิษย์หลวงตานะเป็นหมอนวด
อาหารตามสั่งเนาะ ข้าวกล่อง
ที่ว่าหมอนวดไม่ใช่ผู้หญิงนะผู้ชาย
ไม่รู้
เออ นวดบำบัดนวดอะไรหลายอย่างได้ยาหม่องจากที่นี่ไปใช้ดี
ครูจันเด่นด้วยเนาะ ต่อใช่ไหม จันทละเนาะ
หลวงตาซื้อไปฝากเป็นประจำ
ไหน เปิดหรือยังหมอนวดเปิดยัง
เที่ยวนี้ก็จะซื้อไปด้วย และเจริญพรเป็น
มายังหมอนวด
ขนมเทียนเนาะ
เจ้าภาพสร้างโรง ศาลาปฏิบัติธรรม จะทำแบบใหม่มุงใหม่นะครับรื้อหลังคาเก่าออก
นะมีมีมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวจัด โต๊ะอยู่มีอยู่จ้ะมีอยู่
และมุงใหม่
ขนมเทียนน้ำหวานเนาะ
งบประมาณอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน
อ่า
บาท
หืม
ญาติโยมท่านใดเสียสละคนเดียวเลยเหมาเลย
เอาเลย ปาดเลย
เออมันอยู่นี่นี่หว่า
เนี่ยตรงนี้อยากได้บุญ แปดหมื่นเก้าพัน บาทอุทิศกุศลให้ครอบครัวก็เหมาได้เลยนะครับ
เดี๋ยวกล่องเนาะขนมเทียนน้ำหวานโอเคแค่นี้เนาะสองอันเนาะ จ้ะ
ส่วนปัจจัยเข้ามาเพิ่มเติมมีส่วนเหลือก็จะเติมแต่งให้เรียบร้อยให้งดงาม
ครับอันนี้ตั้งตั้งโต๊ะปูสองอันนี้ด้วย
อันนี้ด้วยเจตนาธรรมของวัดป่าโยธาประสิทธิ์
ไหนไม่เห็นชื่อคนรุจินันเลย
หนีดูดีๆอ่ะ
ภายใต้ดำเนินการของดรยโสธราครับ มีข้อมูลอะไรส่งผมขอเลยนะครับ บัญชีลงทะเบียนประธานเจ้าภาพถวาย พระป่าเกื้อกูล วัดและกฐินตกค้างหนึ่งร้อยสิบห้าวัด วันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณศาลา เฉลิมพระเกียรติวัดป่าโยธาประสิทธิ์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้ก็ประธานเจ้าภาพ
เห็นไหม
ไม่เห็น
จะได้ลงทะเบียนนะครับ
เห็นดูดีๆ
ประธานเจ้าภาพถวายวัด รองศาสตราจารย์ดรสำเนาสวกูล
เฮ้ยหกสิบแปด เก้า
รองศาสตราจารย์ดรกิติมา
รุจินังสวนีเนาะ
นางสาวสาธิดา
วัดป่าพระแก้วใช่ไหม
กสมาวุฒินะครับ
ใช่
วัดป่าปราสาท มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์
แก๊งเที่ยวบุญศาสตร์
วัดป่าเขาโต๊ะ
คุณพัชรีเบญจมาศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิภาพร อามิสรา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์ระยับ วัดป่าตะเมิน อาจารย์ดรณภาพรวงศ์วิชิต วัดป่าธรรมนบ อาจารย์นวพร สายสิงห์ และครอบครัว วัดป่าบุกแกรง อาจารย์ดรปัทมาคิดรอบและครอบครัว วัดป่าชนประทานจีกแดก พลตรีพัสกรเทิดสุวรรณและครอบครัว วัดป่ามณีศรี อาจารย์วนิดาเมธินีสายแก้ว และครอบครัว วัดป่าโคตันและวัดกระวันหินโคน ผู้ช่วยอา อาจารย์ลาภคงสุขนะครับ วัดป่าสมานมิตร วัดป่าหลักชัย คุณแม่อมรรัตน์ศักดานุกูลและครอบครัว วัดสุทธาวาส วัดป่าหนองเวียน คุณสินสวัสดิ์ นะครับ วัดป่าดงพลู วัดใหม่สามแผ่นดิน